สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมบรรยากาศสวนโกโก้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสวนโกโก้ของคุณแม่สมจิตอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ตอนนี้โกโก้ก็เริ่มติดดอกออกผล และเริ่มจะสุกไปเรื่อยๆ เราจะมีการเก็บผลที่เหลืองๆนำไปหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้เราก็จะมีการตัดแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ย รดน้ำเรื่อยๆนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในการนำผลผลิตทั้งหมดนะคะ ทั้งของสวนตัวเองแล้วก็ของลูกไร่ทำทุกอย่างนะคะให้มีคุณภาพก่อนที่จะนำไปกระเทาะเอาเปลือกออกนำไปหมักนำไปตากแล้วก็ส่งสินค้าโกโก้แปรรูปอบแห้งออกไป ต่อมาเราจะมาแชร์บรรยากาศนะคะ ในการดูแลในอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือสวนโกโก้ของเราจะต้องมีการตัดหญ้านะคะ เพื่อไม่ให้สวนของเรารก แล้วไอ้ตรงที่เราไม่สามารถตัดหญ้าออกได้นะคะ เราก็จะมีการเอาหญ้าออกเอง ส่วนเครือพันไม้ต่างๆนะคะ ที่มาอยู่ใต้โคนโกโก้นะคะ เราก็จะมีการนำเกี่ยวนะคะมาเกาะออก แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกต้น ที่เราต้องทำแบบนี้นะคะ บางครั้งเราจะต้องใส่ปุ๋ย แล้วปุ๋ยนะคะจะไม่ถึงรากง่ายนะคะ เพราะว่าจะมีพวกหญ้าพวกใบต่างๆที่ทับถมหนาเกินไป มันจะทำให้ปุ๋ยไม่สามารถซึมลงดินลงรากโกโก้ได้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ที่สวนโกโก้ของเราสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาชมสวนหรือดูวิธีการดูแลสวนโกโก้ และอยากรู้เกี่ยวกับการนำโกโก้ผลสดจากสวนนำมากระเทาะนำมาหมักนำมาตาก รวมไปถึงบรรจุภัณฑ์เป็นโกโก้เม็ดอบแห้งเพื่อส่งออก ว่าเป็นอย่างไรก็สามารถมาชมสวนเราได้ค่ะ